เอาข้อที่2ค่ะ จำนวนซึ่งน้อยกว่า56ครูให้56อยู่ตรงนี้ถ้าน้อยอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาคะ ถ้าน้อยกว่าจะอยู่ทางซ้ายถูกไหมน้อยกว่า56ก็ถอยลงมาเขาบอกให้เอาน้อยกว่าเท่าไหร่ลูก อยู่เท่าไหร่คะ อยู่ A ก็ถ้าจะถอยหลังไปให้ผลห่างมันเป็น A ก็ต้องเป็น56ลบ A ตัวนี้นะคะ โอเคไหมคะทันไหมคะ ข้อที่3ค่ะ ผลบวก5เท่า ของ x 5เท่าของ x ก็คือ 5x บวกกับ6 6เท่า ของผลบวก6เท่ามีคำว่าของลูก มันก็จะหมายถึง6เท่าของ ผลบวกบวกใครลูกบวก m กับบวก115มันหมายถึงว่าต้องบวกกันให้เสร็จก่อนแล้วมาคูณ6มันเป็น6เท่าของผลบวกไง นะคะ ครึ่งหนึ่ง ของผลบวก ของ n กับ80ถ้าเขียนแบบนี้ผิดไหม ถ้าคนเขียนแบบนี้ผิดไหมข้อนี้ ข้อที่4 6m บวก115ผิดไหม ผิดค่ะใครเขียนแบบนี้ผิดนะคะ ข้อนี้ก็เหมือนกันใครเขียน1ส่วน 2n บวก80ก็ ผิดค่ะ แล้วถ้าอยากจะเขียนแบบทางขวาจะใช้คำไหนล่ะครูถ้าอยากจะเขียน 6m บวก115เขาก็จะใช้คำว่า6เท่า ของจำนวน1ก็ได้6เท่าของจำนวน1ก็ หรือ อ๋อนี่ใช้แบบข้อ3ไงครูไม่ต้องอธิบายเป็นข้อ4ก็ได้ แบบข้อ3นี่ไงนี่คำพูดข้อ3เห็นไหม ใช่ไหมผลบวก ของ6เท่า ของ m กับ115มันก็จะไปอิงข้อ3นะ ข้อที่6ค่ะ3ใน5ของ2เท่า ของผลต่าง ของ y กับ9
โอ้โห
วงเล็บซ้อนลูก3ใน5ของ2เท่าแต่เป็น2เท่าของใครของผลต่างเลยต้องมีลบซ้อนอีกรอบหนึ่งนะคะ เลข5ไม่สวยเลยขอเขียนใหม่นะ
ลืมวงเล็บสอง
วงเล็บซ้อนนะ
แต่วงเล็บเลข
8เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่ง รวมกับอีก1ใน8ของจำนวนจำนวนนั้น อันนี้ถ้าจะบวกนิพจน์คณิตศาสตร์ให้เรียบร้อยบวกได้ไหม บวกได้เท่าไหร่ลูก เท่าไหร่8 8 64คอรนอไม่เป็น65ส่วน8 x ใช่ไหมบวกเศษส่วนเนาะ ต่อไปข้อ8ข้อ8คำว่าผลต่างก็คือการลบลูก ผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่ง กับ7หารด้วย ก็ต้องเป็นเศษส่วนแบบยาวๆอย่างนี้เนาะ12ข้อ9เรียนแล้ว อะไรคะเมื่อวาน จำนวนเต็ม2จำนวนเรียงติดกัน เรียงติดกันนี่หารทีละเท่าไหร่จ๊ะ หารทีละ1จ้ะ ก็ x บวกกับ x บวก1เนาะก็ตอบเป็น 2x บวก1ต่อไปเลขคี่เลขคี่ เลขคี่ห่างกันเท่าไหร่คะคี่ คี่ห่าง2แต่เขาเอากี่ตัว3ตัวก็ต้องเป็น x x บวก2แล้วก็ บวก x บวก4ถูกต้องบวกกันให้เสร็จลูก 3x บวก6ยากไหมจ๊ะ ยากไหม เดี๋ยวไปข้อด้านหลังต่อเลยดีกว่าเนาะทำพร้อมกันนะคะ มาค่ะทุกคน ให้เขียนนิพจน์พีชคณิตจากสถานการณ์ที่กำหนดให้ นักเรียนคะจริงๆโจทย์พวกนี้นะปกติเวลาเราทำนะ ส่วนใหญ่นะคำถามนะมันจะเป็นคำถามปลายทางเลย แล้วไอ้ตัวย่อยๆพวกนี้เธออาจจะต้องคิดได้เองถึงจะตอบคำถามใหญ่ได้แต่ว่าอันนี้เขาพยายามย่อยให้เธอเห็นภาพว่ามันสามารถคิดอะไรแบบย่อยๆได้เนาะมาลองดูสถานการณ์ที่1เป็นปัญหาอายุนะคะ คุณตาคุณยาย คนนี้คุณป้า คนนี้คือแม่กับพ่อ แล้วก็มีลูก2คนใช่ไหม คือฟ้าใสกับน้องชาย ทำไมเรียกคนนี้ว่าป้า เพราะเป็นใครป้า เป็นพี่ของแม่ ถูกไหม ก็เลยเรียกว่าป้า ก็ฟ้าใสจะเรียกคุณป้า สองคนนี้ใช่ไหม จะเรียกคุณป้า เรียกคุณตา เรียกคุณยาย ถูกไหมลูก ฟ้าใสมีอายุ M ปี เอาเขียนเลย ฟ้าใส M ปี พ่ออายุ Y ปี แปลมาจากไหนครูแก้ว นี่ไง เขาเขียนให้ครู เขาเขียนให้นี่ไงฟ้าใส M แล้วก็พ่อ Y ไม่ได้คิดเองนะจ๊ะ ทำตามโจทย์นะ ต่อไปค่ะ ข้อ1 คุณแม่น้อยกว่าพ่อ2ปี แม่อายุเท่าไหร่ พ่อ Y แม่น้อยกว่า2ก็ Y ลบ2อ้าวไปต่ออบตอบ ยากไหม ไม่ยาก แต่ไม่มั่นใจตัวเองไงว่าทำถูกใช่ไหม คุณป้ามีอายุมากกว่าแม่5ปี ป้ามากกว่าแม่5ปี แม่เท่าไหร่ แม่ y ลบ2แต่ป้ามากกว่า5ป้าก็ต้องบวก5สรุปป้าเป็นเท่าไหร่จ๊ะ บวกสวยๆจ้า y บวก3ปี เดี๋ยวขออนุญาตเขียนป้าเป็น y บวก3นะคะ เอาใหม่นะคะทุกคน เอาคำตอบสุดท้ายดีกว่า ข้อที่3ค่ะ ฟ้าใสอายุมากกว่าน้องชาย2ปี น้องชายอายุเท่าไหร่ น้องชายน้อยกว่า2ใช่ไหม คือนักเรียนประโยคนี้เนาะ พูดง่ายๆเนาะ ถ้าฟ้าใสมากกว่าน้อง2ดังนั้นก็แปลว่าน้องชาย น้อยกว่าใช่ไหม น้อยกว่าฟ้าใสถูกเปล่าลูก ก็น้องชายอายุน้อยกว่าฟ้าใส2ปี ฟ้าใส M น้องก็ M ลบ2
M บวกก็เป็นพี่
น้องน้อยกว่าไงต้องลบค่ะ ใช่ คุณตาเป็น7เท่า ของคุณตามีอายุเป็น7เท่าของน้องชายฟ้าใส คุณตาจะอายุเท่าไหร่ 7เท่า 7เท่าของน้องชาย น้องชายเท่าไหร่จ๊ะ ต้องคูณแบบไหนคะแบบนี้ คูณกระจายแจกแจง จะเรียกกระจายเรียกแจกแจงก็ได้นะ เอาหมดนะ ถูกต้อง 7m ลบ14 แสดงว่าตาอายุ 7m ลบ14 ปี อ่ะข้อที่5คุณยายมีอายุน้อยกว่าคุณตา4ปี คุณตากับคุณยายอายุรวมกันเท่าไหร่ ยายน้อยกว่าตา มันก็ต้องเอายายมาลบเท่าไหร่ ยายลบ4ใช่ไหมเออพูดผิดต้องเอาตาลบ4สิเนาะเขียนใหม่เขียนใหม่ ยายเท่ากับคุณตาลบ4ถูกไหม แล้วตาเท่าไหร่ลูก 7m ลบ14ก็ไปลบ4เบิ้ลอีกทีหนึ่ง ถูกไหม ก็คิดเลขสวยๆ 7m ลบ18อ่ะความรู้จำนวนเต็มต้องมาเนาะแต่เขาไม่ได้ถามสิ่งนี้ค่ะเขาถามอะไรคะ เขาถามอายุรวมระหว่าง ตากับยาย ตาเท่าไหร่ตา 7m ลบ14ยายเท่าไหร่ยาย 7m ลบ18อ่ะบวกนิพจน์พีชคณิตลูก ไม่ตัดหรือเปล่า7บวก7เป็น 14m ไม่ตัดนะเพราะว่าเครื่องหมายอยู่หน้าเขานะลูก ครูเข้าใจอาจจะมีสับสนบ้างฟังครูแก้วนะเครื่องหมายของแต่ละคนจะอยู่ข้างหน้าเขา14ตัวนี้เป็นลบเขาบอกว่าของฉันของฉันแกอย่ามายุ่ง คนที่บอกว่าจะตัดนั้นอาจจะมองเป็น 7m แล้วไปลบอย่างนี้ถูกไหมไม่ใช่14บอกว่าอย่ามายุ่งของฉัน อันนี้ของฉันเข้าใจปะ สรุปก็เลยเป็น 7m บวก 7m เนาะได้14ลบ14ลบ18ลบ32ก็ตอบค่ะรวมกันเท่านี้ค่ะ โอเคไหม วิชาต่อไปวิชาอะไรนะ อังกฤษใช่ไหมครูอะไรลูก ครูกองแก้วครูกองแก้วมาแล้วพอดีเลย อ่ะโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวครูแก้วจะฝาก